ตัดใจครับ
อ๋อ
ตบมุกกันปกติ
ตัดใจจากอะไรจากใคร
ตัดใจ จากโกคูไม่ได้เลย
ก็มาแล้วลุง
จ๋าจุดโกวา
ที่รู้อยากได้ไหม
ดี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 
อะไรวะ
มาเอเอครับ ถ้าไม่ตัดเอ้ยไม่ใช่ ถ้าไม่โกหกเราจะโกอะไร
ครับผมก็ของเออาจจะต้องมี acting นิดนึงนะครับ
เฮ้ย
มาเลยมาเลยลูกเต็มที่
พี่จินเตรียมไว้
อะไรนะ
พี่จิน
เฮ้ยคุณชื่อพี่จินเหรอ
เขาเรียกไงหรอ
โอ้ยโกโกวาหยุดก่อน
โอ้ยนี่คุณ top form เลยนะจินเนี่ย
มา โอ้ยごめんなさいごめんなさい
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
คนนี้เขาจ้างร้อยให้ล้านจริงๆนะ
เล่นใหญ่
ช่วยน้องไง
แสดงแสดงเด็กนิเทศนะ
ก็คือถ้าไม่โกหกหนูจะโก
ごめんなさいครับ
โกเมนาไซแปลว่า ขอโทษอ๋อเรื่องราวเป็นอย่างนี้
โกเวครับทุกคน
เฮ้ย
เดี๋ยวโกอะไรกันครับ
คุณ go back เลยครับ go back
เฮ้ย
ผมไม่กลับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง go back ขึ้นมาก่อน
มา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 
เอออ่ะไหนๆหกคนที่เหลือยังไม่ได้ตอบ เราเริ่มถามเอ่อพี่อลันก่อนละกัน พี่อลัน ถ้าไม่โกหกเราโกอะไรได้บ้าง
เฮ้ยแป๊บนึงนะฮะ
ครับผม
ก่อนที่จะถามพี่รันเนี่ย
ฮะ
ขอให้เพื่อนลงเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์กันดีกว่า
คือรีบไล่เลยเหรอ
โกอะไรโกอะไร
อะไรโกโกวาที่หนูอยากได้โอ้โหอะไรเนี่ย
ย้ำเลยเลยเดี๋ยว
ไปเปลี่ยนไมค์ก่อน
พักก่อนนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
รีมิกเหรอ พี่อลันโกอะไรดีครับ ถ้าไม่โกหก
มีเพื่อนมาโกคงโกคูเยอะแล้ว
อืม
ผมขอมาสาระบ้างแล้วกัน
มา
เพราะว่าครั้งที่แล้วว่าอ่อนก้อนของผมมันใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผม
ครับ
จริงจังดีกว่า
go inter ครับ
go inter ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมสาระที่คุณว่ากับการ
ใช่ครับ
go inter
ผมอยากพา BUS ไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ว่าคุณเหมาะกับการตอบแบบนี้
กู handsome เลย
ขอบคุณครับ bro
ไปหล่อ
หล่อ
แต่ดีแล้ว
ก็ไม่แน่วันหนึ่งเราอาจจะได้เห็น BUS ขึ้นไปแสดงบนแบบบนกาแล็กซี่ก็ได้
อุ้ย
ก็ไม่รู้
go now ไปตอนนี้เลยจะไปเลย
Go home
เอออ่ะคนต่อไปครับ เออเป็นน้องพีมแล้วกัน
อ๋อ ของผมเป็น โกปีแล้วกัน เฮ้ยแต่ไม่นึงไม่นึงอย่าเพิ่งคิด โกปีร้านขาวชา เฮ้ย รู้จักกันไหมอะ
โกปี
เอาไม่รู้จักเหรอ
รู้จั
โกปีร้านขาวชามันเป็นคือแบบซาลาเปาก็อร่อยพ่อค้าก็หล่อ standee พ่อค้าก็หล่อครับ คือแบบว่าอยากให้ทุกคนลองไปกินนะครับ ใครที่ไปตังก็ไปกินได้นะครับ ผมไส้ดำอร่อยมาก ผมชอบกินไส้ดำมาก
โอ้
อยากให้ไปนะครับ
พื้นที่โฆษณาขึ้นตรงนี้เลย
พื้นที่โฆษณาขึ้นตรงนี้เลยซาลาเปาอร่อยจริงพ่อค้าอร่อยด้วย
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่พ่อค้าหล่อด้วย
วิญญาณนักขาย
ใช่ เมื่อก่อนจีบซาลาเปาเดี๋ยวนี้แวะมาจีบทุกคนบนเวทีแล้ว
โอ้
ก็แวะมาได้ กู handsome
แล้วมามีจะอยู่ยังไงลูก เพื่อนๆเคยไปกินยังคะ
เคยแล้ว
แล้ว
อร่อยไหม
อร่อยโอ้โห
ไง เบอร์ทำไม
ผมกินไปนี่ผมบอกเลยผมลองโอ้โห
อร่อยมาก
ร้อน พอใจเธอแล้วใช่ไหมล่ะ
ดีดีดี
ได้อยู่ไป
อ่ะ มาร์คคริสครับ ถ้าไม่โกหกหนูจะโกอะไรครับ
ถ้าไม่โกหกใช่ไหมครับ
ครับ
โกลเด้นครับ มีใครสนใจรับไปเลี้ยงไหมครับ
เป็นหมาเด็กไงเราอะถูกปะ
แต่โกลเด้นมันต้องขี้เล่นมาก ๆ เลยนะ
ไอ้โกลเด้นทำไงพี่มาร์ค
เออ ไหนโกลเด้นลองเล่นกับเพื่อนข้างๆหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าพี่มาบอกว่าโกลเด้นนี่ขี้เล่นแต่พี่มากันเล่น
พิมพ์พิมพ์พิมพ์กลับไปกินโกปีก่อนแป๊บนึง
พูดเล่นยังไม่ได้บอกว่าเล่นอะไร เล่นมุกไง
เออเล่นมุก
โกลเด้น
จังทีครับ ถ้าไม่โกหกโกอะไรได้บ้าง
Goalkeeper ฮะ
อุ้ยนายประตูเลยใช่ไหมมา
อะไรทดสอบทดสอบทดสอบหน่อย
ขอกองนะพี่ เพราะว่าช่วยกรีดด้วยนะขอร้อง
เออ อุ้ยรับได้ไหมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เล่นทีมชาติเลยไหมอย่างเงี้ย
ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่แล้ว
คือทำไมต้อง goalkeeper อาจารย์อธิบายหน่อยเขากรีดให้เราแล้ว
อ่า goalkeeper เนี่ยเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ เป็นเหมือนตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในทีมก็เหมือนกับผมที่สำคัญที่สุดในใจครับ
เฮ้ย
โก handsome
เฮ้ย ดีว่ะนาย
วันนี้จังเขา go new level นะครับผม ไม่จังหวะสามจังหวะสี่แล้ว
คือเกิดมา สามสิบกว่าปีเพิ่งรู้ว่า goalkeeper มันมีความหมายได้ลึกซึ้งขนาดนี้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
มันลึกได้หมดเลยพี่ ถ้าสมมติเราอยากไปแบบลึกซึ้งอะจริงๆ เอาหมายถึงว่ามันไปได้หมด ไม่ว่าจะ way นู้น way นี้ way นั่น way นู่น
โกโกวาลึกซึ้งยังไง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่
โกคุงลึกซึ้งไงโกคุง
โกคู
โกคูโกคูโกคู
โกคูลึกซึ้งเพราะว่ามันเป็นมันแปลงร่างไงคล้ายๆอะไรรู้ป่ะ
อ่าเขาเวลาเขาสู้เนี่ยเขาจะสู้เพื่อครอบครัวแบบว่าเออ
ถูก
ครอบครัวความผูกพันทั้งหลาย
ถูกต้องจังพูดถูก
จริงครับเป็นโกคูนี่ชื่อหมาผมไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยโก handsome
พี่เปอร์ครับ ถ้าไม่โกหกเราโกอะไรได้บ้าง
คนอื่นเขามันจงมาจีบเยอะแล้ว
เออ
Go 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 run run ออกไป we will shine Let's break the limit down มา one two three four five six seven eight nine เคลียร์
ข้างบนจบเพลงเลยไหมล่ะ
คิดถึงกันไหมเจ็ดแปดเก้าครับ
เออคิดถึงนะไม่ได้ฟังนาน
ครับ
เออจบเลยเหรอ
go go go
ทำไมถึงเป็น go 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 อันนี้เปอร์
อ้าวทำไมล่ะ คุณว่าผมคุณว่าผมผมพูดทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรนะถามไงแบบขยายความ go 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 ไง
ก็ go ของผมนะครับ คือ go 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 ระเบิดออกไป we will shine
เออ
คือเราต้อง break the limit ของเรา
ครับ
คือปกติคนเราอาจจะนับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันไม่ดุดัน
อืม
one two three four five six seven eight nine มันต้องแบบนี้ครับ
แล้วมันไม่ใช่ one two three four five six seven eight nine มัน hi มีอย่างงี้ด้วยป่ะ
nine
เออ
นายหาย
นาไฮแปลว่าอะไร
มันแบบว่านายเนี่ยเพื่อนเพื่อนผมชื่อนายแล้วนายหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยไปไหนแล้ว
เพื่อนชื่อนายแล้วอยู่ๆเพื่อนหายไปวันหนึ่งก็เลยนายหาย
ซึ่งอาจจะมีภาคต่อเป็นแบบตามหานายในเพลงต่อไป
ใช่ ถูกต้องเลยผมว่าต้อง go handsome หน่อยว่ะจังหวะนี้
อ่ะคนสุดท้ายครับ Nex ครับ
ครับผม
ถ้าไม่โกหกโกอะไรดี
ให้ผิดหวังนะ
คาดหวังนะคนสุดท้ายอะ
เฮ้ยถ้าเกิดเล่นแล้วแบบช่วยช่วยทำตามที่ซ้อมด้วยนะ
คุณคุณบอกคุณนู้น
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าไม่พวกคุณด้วยไง
โอเค
ถ้าเกิดผมเล่นแล้วแบบช่วยช่วยขำกันด้วยนะครับผม
พร้อมพร้อม
มีที่ไหน
มาพร้อม
เตรียมของผมต่อไปครับผม go ahead ครับผม
เฮ้ยยังไงเน็ก
เฮ้ย ไม่ได้ go ahead อันนั้น ahead you go
อ๋อไม่อันนี้ go funny
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อธิบายหน่อยได้ไหม
ที่ go ahead เนี่ยมันคือแบบไปต่อใช่ไหมครับไปข้างหน้าต่อเพราะผมคิดว่าโชว์ของเราเนี่ยคลิปต่อไปมันต้อง run ต่อไปแล้ว go ahead ครับผม
อ่
าดีผมว่าดีมุกนี้
เรื่องราวเป็นอย่างนี้
ถูกต้อง
เอ๊ะ ตอนแรกเนี่ย ที่เราเตรียมกันคือจะให้อลันตอบคนแรก เน็กคนสุดท้าย ความเชื่อมโยงคืออะไรนะ
ก็นี่ไงครับก็ go ahead
go ahead อ๋อก็คือหมาย
ก็คือจะไปต่อ
คือพี่อลันบอก go into เอ้ย
go into
พี่อลันบอกว่า go inter
เออ
พี่เน็กก็เลยบอกว่า go ahead คือเราจะไป inter ahead หมายถึงว่าเราจะ ahead ไปเพื่อไป inter
แล้วคอปเปอร์ก็เลยบอก go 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 go
โอ้ถูก
แล้วก็นายนายหาย
พอสมมติไปตรงนู้นปุ๊บแวะมากินโกปีก่อนแวะมากิน
หมาโกลเด้น
เออแวะเดี๋ยวฟังมาสิแวะมากินโกปีปุ๊บเอ้าเจอหมาโกลเด้นในร้านโกปีร้านเขาชา
เออ
เขาชาเปิดเปิดทีวีดู
เปิดทีวีดู
โอ้เห็น
goalkeeper goalkeeper ด้วยเมื่อกี้
ให้มันได้อย่างนี้
แกะเชื่อมโยง
แล้วโกโกวา
โกโกวานี่คือมา
มาแล้วลูกจ๋าช่วยโกโกวา
ได้
โอ้ย เออดีดีแบบแต่ละคนก็มีคำตอบที่หลากหลาย บางคนก็แนวแบบขำๆเนาะ บางคนก็แนวแบบจริงจังเนาะ
ครับ
อ่ะแต่ว่าตอนนี้พี่แนนว่าน้องๆทั้ง หก คนน่าจะอยากลงไปเตรียมตัวกับเพื่อนๆที่เหลือแล้วเนาะ เดี๋ยวส่งน้องๆลงไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผม go back นะครับ go back
ขอบคุณครับ
Go handsome ครับ
จากแฟนๆกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่ามี บี อาร์ เนี่ยเขาฝากคำถามเอาไว้หน้าคอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะสุ่มเลือกคำถามมาถามมาพูดคุยกับน้องๆกันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวขอสุ่มคนตอบด้วยละกันรอบแรกนะคะ จะเป็นน้องไทยอลัน เน็กซ์ Phutatchai คอปเปอร์ แล้วก็จินวุคค่ะ
อันนี้คือสุ่มแล้วใช่ไหมฮะ
สุ่มแบบดูสคริปต์เนาะ
สุ่มพอ สุ่มพอดีมากเลยโอเคฮะ
ครับผม
เป๊ะอยู่นะเนี่ย
เป๊ะมากที่เหลือ
สุ่มแบบดูสคริปต์ที่เหลือ
โอเคครับ
ผู้คุมเรียก
ผู้คุมเรียก
อ๋อไม่ใช่อ๋อโทษ ผู้คุมเรียก
ใช่ใช่คอนเซปต์เดียวกัน
กำลังจะพูดเลยว่าผู้คุมเรียก
โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวให้น้องๆไปเปลี่ยนชุดก่อน
ครับผมขอ
ครับ
ได้ครับ
เตรียมตัวแป๊บเดียวเรากลับ
ผม อ่ะเดี๋ยว
ไปเคลียร์กับผู้
มาตอบ
กลับมา
คุมแป๊บ
แฟนๆแน่นอน
ไปเปลี่ยนชุดโกโกวาไป
เดี๋ยวต้องกลับมาตอบนะ
ไปเคลียร์รอบสองอะ
เฮ้ย
เอาล่ะณที่ตรงนี้เรามีคำถามจาก บี เอส นะคะอยู่ในกล่องนี้ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกมาตอบทุกคนได้นะคะเราก็เลยจะให้น้องๆสุ่มโดยฝั่งนี้ก็จะสุ่มมาหนึ่งคำถามตอบสามคนฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะขอตัวแทนจากทั้งสองฝั่ง
ต่อยไป
มาเลือกหยิบคนละหนึ่งคำถามครับ
ต่อยไปต่อย
อ่ะ
ผมเองครับ เชิญครับเชิญ
เป็น next แล้วก็น้องภูนะ
โฮโฮยกมือสูง
ทางนี้ลูกพี่แนนขอคำถามครับอ่าอ่ะเน็กมาพี่แนนขอคำถามอุ้ยเน็กก็ยังเลือกได้ถูกเอาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าใครปั่นสุดในวงบัสให้ Phutatchai ตอบก่อนเลยในฐานะที่เราเป็นคนหยิบคำถามขึ้นมาอ้าวเพื่อนไปไหนอะ
อ่าไปเชิญครับคุณชัย
ใครใครปั่นที่สุดในมุมมองของเรา
ก็คือใครอารมณ์แบบว่าใครตลกสุดแล้วครับ
ปั่นแบบกวน
ปั่นแบบว่ากวนอะกวน
ป่วน
ก็เหมือนปั่นจักรยานอ่ะ
คนละปั่นครับพี่
คนละปั่นลูก
โทษที
ผมว่าจริงๆก็น่าน่าทุกคนนะแต่ว่าเหมือนแบบทุกคนมีแบบเอ่อ signature layer custom ของตัวเอง
เออ
เออเอาจริงแบบ อ่ามันก็จะมีแบบดื้อเงียบแล้วก็ดื้อดังอะไรเงี้ย
ถ้างั้นถามเลยใครดื้อเงียบใครดื้อดัง
มันอยู่ตรงหน้าพี่นั่นแหละครับดื้อเงียบนะ
ในคนคนเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
สองคนในร่างเดียว
ผมว่าผมแล้วแต่วันแล้วแต่อากาศแล้วแต่แล้วแต่แบบแล้วแต่แบบดินฟ้าอากาศนู่นนี่นั่นผมว่าเอาจริงมันเป็นปัจจัยภายนอกทำให้ผมแบบดื้อเงียบดื้อดังตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ ดื้อเงียบนี่ก็คืออ่ะไม่พูดและดื้อดังเป็นยังไง
ก็น่าจะเอ่อขอโทษนะไอ้ตีฉันว่านายว่ะ
อะ
ผมเหรอ
ใช่ใช่
ดื้อดังดื้อดังเป็นไง
ก็ก็จะแบบเอ่อเรียกว่าแบบเป็นตัว energy energy ทำ
อ่า
อ๋อ
ทำให้ทำให้เพื่อนยิ้มได้อะไรประมาณนั้นนะเหมือนแบบ
เออเออเออ
เขาจะเขาจะมี energy บวกตลอดเวลาครับผม
อ่ะคิดว่าเราเป็นคนที่ปั่นที่สุดในบัส
อ๋ออ๋ออ๋อก็ก็ได้ครับ
ใช่ไหม อันนี้ตามคำถามนะไม่ได้กล่าวหานะเอออ่ะคอปเปอร์ครับใครปั่นที่สุดในบัส
ครับ ปั่นนะฮะที่สุดในบัสคือสองคนเนี้ยถ้าอยู่คู่กันนี่ผมบอกเลยโคตรปั่น
สูสีเหรอ
หมายถึงว่าเขาต้องจับกลุ่มกันสองคนเนี้ย
อ่าคือใครบ้าง
คือ พีมกับภูครับ อ๋อจริง
ทีมกับภูผู้
พีมกับภูนี่แหละภูและชัย
ภูอีกแล้วเหรอ
คือผมบอกเลยนะถ้าภูอยู่คนเดียวเนี่ยเขาเขาปั่นเงียบส่วนพีมเนี่ยปั่นดัง
อ่า อ่า
แต่ถ้าเขาอยู่รวมกันเมื่อไหร่ปุ๊บ ปั่นวายวอด จริงๆ คือเขาแบบว่าด้วยความที่ไม่รู้เหมือนกันเขาเป็นคนอยู่ด้วยกันแล้วเขาปั่นปั่นเก่งครับใช่
เราเคยโดนเขาปั่นเรื่องอะไรแบบที่เราจำฝังใจไหม
ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะแต่ว่า
มาเป็นระยะเหรอ
แฮมเบอร์เกอร์ส่วนใหญ่แฮมเบอร์เกอร์นี่ไม่ใช่ละ
ไม่น่าใช่ปั่นแล้วฮะ
ไม่น่าปั่น ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าเรื่องแซวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเขาสองคนนี่อยู่รวมกันนี่ผมบอกเลยขี้เมามากอยู่ด้วยกันแล้วเมาแบบซุบซิบซุบซิบซุบซิบผมก็แบบถามว่าอะไรมีอะไรมีอะไรเขาก็จะชอบบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็
อุ้ย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาปั่นสุดครับสองคนนี้
อืมอืมมีเหตุผลมีเหตุผลจินวุกล่ะว่าใครเราว่าใครปั่นที่สุดในวงบัส
ใช่
เออผมว่าคนนี้ทุกคนน่าจะคาดไม่ถึง
ครับ
สำคัญสั้น
<laughs>
โทษทีไปต่อ
โอเคครับ คนต่อคนที่ผมคาดไม่ถึงคือ เอเอครับ
เอเออะนะ
ใช่ครับ เอเอเนี่ย
เขาปั่นแนวไหนอะ
คือเหมือนจะเงียบๆนะ แต่เขาตรงดีครับ คือคือแบบว่าปกติถ้าอยู่รวมกันเนี่ยเอเอจะชอบแบบว่าเอ้ย
อ๋อ
<laughs> เอจะชอบแบบว่าพูดตรงอ่ะแบบมีอะไรก็จะแบบพูดตรงๆ ไม่อ้อม
ช็อตหน่อยปะ
ช็อตมาก แล้วก็เราก็จะเอ๊ะอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ
ใช่ครับแบบตลกตลกดีบางที
ขำๆเนาะ
ใช่ครับ
เออเป็นปั่นแบบน่ารักน่ารัก
ใช่ครับ
มาถามฝั่งนี้บ้างดีกว่านะคะคำถามที่เน็กหยิบสุ่มมาได้ มันไม่ใช่คำถามนะมันเป็นคำขอร้องนะคะ ขอท่าหมูเด้งในแบบฉบับบัส ให้ทำทีละคนแล้วกัน
ในเมื่อเน็กเขาเป็นคน จับเอ่อได้คำได้เอ่อโพสต์นี้มานะครับ ผมว่าเน็ก ต้องคนแรกมั้ย
ครับ
ถ้างั้นสองคนที่เหลือช่วยร้องเพลง
อุ้ย
มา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 หมูหมูเด้งหมูเด้ง
ก่อนก่อนก่อนที่จะเต้นเนี่ยผมผมบอกอย่างหนึ่ง
ครับเชิญครับ
หมูเด้งมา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 หมูเด้ง
นี่อยากทำเลย
อะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอหมูเด้งเหรอด้านในอ่ะ
เดี๋ยวให้ทำเดี๋ยวให้ทำ
เฮ้ย โอ้
อ่ะมาพี่แนนขอคำถามครับ เหมือนเดิมนะฝั่งนี้สามคนใช้คำถามเดียวกันนะคะฝั่งนี้สามคนใช้คำถามเดียวกันนะ อ่า อ่ะฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเป็นแนวแบบซึ้งๆปกติบัสอ้วนให้กำลังใจกันยังไงครับ
มันอาจจะไม่ซึ้งนะครับทุกคน ผมเนี่ยถ้าเป็นผมนะ
อืม
บัสอ้วนคนอื่นเขาจะเป็น feel แบบว่าไปกอดกันไง
ครับ
ถ้าเป็นแบบพวกผมบางทีพวกผมก็ เดินไปเห่าใส่ฮะ
ไม่เห็นภาพ
รู้สึกดีเลยอะแปลกๆไงไม่รู้รู้สึกดี
คือมันเป็น
ใจฟูขึ้นมาเลยเหรอ
อ่ามันเป็นการให้กำลังใจแบบอย่างหนึ่งครับสมมติแบบพี่ฮาร์ทลองเศร้าดิ ขอดนตรีด้วยได้ไหมครับดนตรีแบบซึ้งๆมา
เศร้ามาก
ละครคุณธรรมมาก
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
รอก่อนคุณคุณพูดแบบว่าเศร้าๆกันดิ
อ๋อโอเค
นี่แบบ เครียดมากเลย
อืม
เฮ้ยนาย
เออ ไม่คือมันจะหายเศร้าเลยทันที
ทุกคนว่าผมต้องรู้สึกยังไงเมื่อกี้
พี่ฮาร์ทยิ้มพี่ฮาร์ทมีความสุขผมก็ดีใจ
เออเหมือนเป็นการเรียกสติ ซึ่งคุณไปเห่าใส่คนอื่นบ่อยไหม
อ๋อบ่อยมากเลยครับ
อ๋อเป็นวิธีของจัง
ผม มันเป็นวิธีการให้กำลังใจของผมฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวผมเห่าให้ทุกคนฟังกันเวลาทุกคนอยากได้กำลังใจฮะเดี๋ยวเห่าลงใน X ให้ทุกคนฟังก็ได้ง่ายๆเลยฮะ
จะเห่าเหนื่อยเลยนะเอออันนี้วิธีของจังฮาร์ทล่ะครับ
ของฮาร์ทเป็น ชวนไปกินข้าวครับ
อื
เฮ้ย
ม
นี่ คือพอเขากินข้าวพอเขาอิ่มใช่ป่ะ
อืม
อิ่มเสร็จปุ๊บง่วง
อ้าว
อ่า
ง่วงเสร็จปุ๊บนอน
เออ
ทีนี้ไม่เศร้าละ หลับ
แล้วนอนหลับตื่นมาดีขึ้นเลย
ตื่นมาหิวใหม่
กินใหม่อีกเหรอ
อ๋อเป็น step ต้องหิวใหม่ก่อน
ใช่
พี่ฮาร์ทก็เลยพาไปใหม่
แล้วก็ง่วงแล้วก็นอน
อะไรนะ พี่พี่ว่าอะไรนะ
พี่ฮาร์ทก็เลยพาไปใหม่
พี่ก็เลยพาไปใหม่
พออิ่มปุ๊บพี่ฮาร์ทโอนให้หน่อย
เอออ่ะ
กำลังจะพูดเลย
เดี๋ยว
ถูกคือผมไปกินข้าวทีไรเนี่ย
อ่านี่ไง
จ่ายเรียกพนักงานคิดเงินเสร็จปุ๊บทุกคนเงียบกิ๊บเหมือนแบบไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนอกจากผมอะ
อ่าพี่ฮาร์ทเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางการติดต่อไงแบบว่าเอา
เป็นธนาคารอะ
communicate
ทุกครั้งเลยเหรอ
ทุกครั้งครับยกเว้นยกเว้นมีครั้งไหนแบบน็อปไปด้วย ก็จะให้น็อปจ่าย
อ่า <laughs> ใครที่พี่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มนั้นต้องจ่าย คือแสดงว่าผมจะไม่ได้แตะเลยหมายถึงว่าผมจะไม่มีสิทธิ์ในการโอนเลยตลอดกี่ปีที่ผมอยู่
ซื้อยางก่อน
ฮะ
ไปซื้อยางยางมัดผมก่อน
เออเออ
<laughs> เออก่อนจะเลี้ยงข้าวอะเนาะเอออาชวนไปกินข้าวเนาะ
ครับ
ครับผมเอเอล่ะครับ
ครับผมก็วิธีการให้กำลังใจใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ฮะ
ครับ
ก็แบบว่า ล่าสุดเลยคือแบบว่าตั้งแต่ Thailand Tour เราแบบมี tradition ใหม่ก่อนขึ้นเวที
อืม
เฮ้ยยังไง
ก็คือแบบการตบตัวกัน
อ่า
เฮ้ย
ก็คือแบบทุกครั้งที่เราก่อนเราขึ้นเวทีอะเราจะอยู่หลังเวทีแล้วเราก็จะตบตัวกัน
ยังไง
แรงมาก
ยังไง
ตบตัวเหรอ
ใช่ครับ
ยังไงอ่ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
การตบของเรามันไม่เท่ากัน <laughs> ทำไมเอตบน่ารักจังอะผมเพิ่งรู้ว่าคนอื่นเขาตบกันอย่างนี้นะ
และ
ถ้าเป็นผมตบปกตินะ
ตบยังไง
ใครก็ได้มายืนตรงกลางตรงนี้แทน
<laughs> คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละ มีทั้งตบทั้งเห่าทำไมถึงต้องเป็นตบอะคะ
แบบว่าก่อนเราเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราจะไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมก่อนเราเต้นซึ่งแบบพอเราตบกันเนี่ยมันเหมือนแบบ
อ๋อ
เส้นเลือดเหมือนแบบไป ตีเส้นเลือดอะไรบางอย่างแล้วมันก็ทำให้ตื่นได้ครับ
มีเส้นเลือด
ตื่นตื่นมีเรื่องแล้วอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ต
ใช่
อ่า
เออมีทั้งตบทั้งเห่าทั้งชวนกินข้าวนะคะวิธีการให้กำลังใจ
ครับ
อ่ะฝั่งนี้ค่ะคำถามที่ มาคริสสุ่มหยิบขึ้นมานะคะถามว่า ถ้าบัสแต่ละคนมีชื่อขึ้นต้นด้วยหมูจะเป็นหมูอะไร
อืม
ฝั่งนู้นเลยครับ
วันนี้เอ้ย
อืม
กำลังจะบอกว่าวันนี้มันไม่แพ้หมูจริงๆนะหมายถึงว่ามัน
อืม
หมายถึงว่ามีหมูเข้ามาในทุกแบบ session การคุย
เออ
ซึ่งมันคือฮิปโปด้วยซ้ำ ผมอ่าจะหมูอะไรใช่ไหม
ครับ
ผมว่าผมเป็นหมูสับ
หมูสับ
อ่า
ทำไมถึงเป็นหมูสับ
เพราะหมู
หมูสับแบบสับอย่างเงี้ยเหรอ
หมูสับไม่เป็นหมูหมูสับปกติเลยเพราะว่าหมูสับร้านขาวโอชาอร่อย
หมูสับ เออ
เอา แวะขายของเฉย
หมูสับร้านขาวโอชาอร่อยผมเคยทำด้วยเออ
เออ
อ๋อ
ที่บ้านก็บอกว่าอร่อยทั้งนั้นเลยก็อยากให้ทุกคนลองไปกินนะครับขาวโอชา
อ่า
ต้องไปกินแล้วแหละเอาจริงพูดหลายรอบแล้วหมูสับก็อร่อยถั่วดำก็อร่อยสังขยาก็ทำยากแต่อร่อยเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวลงไปเขาเก็บค่าสปอนเซอร์เลย
เฮ้ย
อืม
ไม่เป็นไรร้านผมมีผมเป็นพ่อค้า standee ผมรอด้วยไปกินด้วยครับ
เฮ้ย
เอออ่ะพี่เป็นหมูสับ Khunpol น่ะเป็นหมูอะไรดี
ผมเป็นหมูหมูสดนะ
หมูสดหมูหมูสดหรือหมูดิบ
แบบ
ดิบ
หมูดิบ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 อ่าหมูดิบ
หมูดิบเออ
หยิบจัด
เป็นหมูดิบแบบจะได้แบบว่าเป็นคนแบบหล่อแบบหูดับอะไรเงี้ยพี่โอ้ย
โอ้โหเก่งมาก
ต้องมาเวนี้ละต้องมา
มาได้
ตอนนี้ทั้งโฮคืออยากเป็นตะเกียบแล้วนะ
เวนี้ละ <laughs> ทำไมฮะ
อยากจะคีบแล้วก็คือหูดับหูดับไปเลย
เอาผมให้พี่คีบเลยถ้าอยากคีบครับ
อ๋อ
Go handsome
คือเอาไปเอาเอไปไหนอะ
เอเดินหนีเลย น้ำหยิบน้ำ
เอ เอเอทน
ตกใจ
เอเอทนหมูดิบไม่
เอะเอะ
นึกว่าเหนื่อยเหนื่อยพี่เล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยเหรอลูก
ไม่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 
ขอโทษนะ
แล้วถ้าเดินคือแบบ
ขอเอาน้ำไปเฉย
เอโกรธอะไรอ่ะ
เอ เอเอช่วยมาแถลงด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นพอเพื่อนตอบหมูดิบปุ๊บหนูเดินไปหยิบน้ำเลยมันเป็นยังไง
มันหิวน้ำไงฮะ
อ๋อ
คนเรามันต้องหิวน้ำ
ไม่มีนัยยะสำคัญอะไรนะ
บ้าง ครับผม
โอเคอ่ะมาคริสครับ
เมื่อกี้ผมได้คนช่วยมาครับ เป็นหมูก้อนนะครับ
หมูก้อน
ครับผม จะได้เป็น
เพราะอะไร
ก้อนความรักของทุกๆคนเนี่ยครับ
เออ ครับ
นั่นแหละครับ
เป็นโกลเด้นก็เป็นเป็นหมูก้อนก็เป็น
เป็นหมูก้อนด้วยครับ
ครับ
เป็นซอสพริกก็เป็นแล้วครับตอนแรก
อืม
พอพี่มาร์คแนะนำตัวโอเคขอโทษพูดพูดขอโทษขอโทษ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่อยากฟังอยากฟัง
อย่า ไม่ไม่คือเออไม่ผมหมายถึงว่าวันนี้พี่มาร์คเป็นหลายอย่างแล้วตอนแรกเปิดมาแนะนำตัวเป็นซอสพริกศรีราชา
เออ เออ
ไปไปมามาเป็นอะไรนะ
โกลเด้น
โกลเด้น
โกลเด้นไปไปมาเป็นหมูก้อน
เออ
ก้อน
มาร์คคิดอยู่ไหน
ตามบทบาทตามบทบาทที่ได้รับไง
อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคโอเคครับ
เอออยากรู้ฝั่งนี้เหมือนกันถ้าคุณจะต้องเป็นหมูคุณจะเป็นหมูอะไรดี
ผมว่าแล้ว อ่าผมเป็น หมูฮ้องครับ
หมูฮ้อง
โอ้
เออ
ทำไมต้องเป็นหมูฮ้อง
เพราะว่าหมูฮ้องอร่อยครับ
เออ
เหมือนผม
เอ้ย
อืม
Go handsome.
คือเข้าใจคือหมายถึงว่าคือเคลียร์เลยไม่ต้องถามต่ออันนี้
Go handsome ดีไหม ใช่ครับ ก็
เป็นหมูฮ้อง
อร่อยครับเป็นเมนูภาคใต้ที่อร่อยดีฮะใช่ชอบมาก
เออ ครับ
ไปกินเขาชามีไหมเนี่ย
เอาชาไม่มีมีหมูสับซาลาเปาไส้หมูสับอร่อยมาก ไส้ถั่วดำก็อร่อยสังขยาทำยากแต่อร่อยมากเหมือนกัน
ทำงานกันเป็นทีมเวอร์ เนาะ
เฮ้ย
มาแล้วหมูมาแล้วหมู
อุ๊ย
หมู
หมูอะไร
หมูหมูไทยเหรอเนี่ย
หมู
ช่วงนี้หมูหมูไทย
หมูไหนนะเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้เดี๋ยวให้อีกสองคนตอบให้เสร็จดีกว่า ว่าคุณอยากเป็นหมูอะไร
เหลือเหลือใครครับ
เหลือฮาร์ทกับเอเอ
ฮะอะไรนะจัง ไม่ <laughs> ไม่พูด อ่ะฮะให้ให้หมูอะไรใช่ไหม
ครับผม
ให้ทุกคนตอบทุกคนตอบได้ไหม
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
อ่ะฮัทเป็นหมูอะไร นั่น หมูอูด
ไม่
หมูอูด
หมูบูด
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อหมูอูดเหรอ
หมูอูด
หมูอูด
หมูหมูหมู
อูดหมูอูด
ได้ยินอะไรอูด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 
มันเป็นเป็นฉายาฮะ
อ่
อ่า
ที่
า
เหล่าแฟนๆเขาชอบกันครับ
แล้วทำไมทำไมต้องหมูอูดอะ
ฮะ
ทำไมไม่ใช่ทำไมต้องหมูเดี๋ยวใจเย็นๆทำไม ทำไมต้องหมูอูดนะฮะ หรือไม่ไม่
นั่นน่ะสิทำไมต้องหมูอูดนะ
เออทำไมต้องหมูอูดนะ
ไม่อ๋อมันเริ่มมันเริ่มจากฮาร์ดอะชอบทำปากจู
อ่า
อ๋อ ก็เลยเป็นหมูอูด
ได้อะไรอย่างนี้แล้วแฟนบีอาร์ชอบ
อ่าอย่างนี้เรื่องเป็น
อ๋อเลยตั้งชื่อว่าหมูอูดอะไรอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้ครับ เอเอครับ หนูเป็นหมูอะไรดี
เป็นหมู่บ้านก็ได้ครับ
ว่า
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
โคตรฉีก
หมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านเหรอ
หมู่บ้านไงแก
หมู่บ้าน หมู่บ้านจัดสรร
หมู่บ้าน เพราะอะไรอยากเป็นหมู่บ้าน
เพราะว่า บี อาร์จะได้ไม่อยู่ในใจเยอะไงครับ
หมูสับหมูเน่าหมูอะไรแพ้หมู่บ้านในเอมบอกเลย
หมูที่ผ่านมาตายหมด
ใช่
บ้านเข้าไป
ตายทั้งคอกมาทีหลังจะเฉียบมากนะคะ วันนี้ดีใจมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแฟนคอนในครั้งนี้นะคะ แล้วก็